สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์พี่นานะคะพี่นา
สวัสดีค่ะ
อื มพี่นาทานเดซี่แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
คือก็ดีขึ้นค่ะ จากเมื่อก่อนที่เป็นผู้หญิงที่มีปัญหาภายในเยอะมาก
ค่ะ
คือเนื่องด้วยเราทำงานหนัก แล้วก็ตอนที่คลอดลูกอ่ะไม่ได้อยู่ไฟไม่ได้ดูแลตัวเองตั้งแต่ต้น
อืม ค่ะ
ปัญหาภายในทั้งตกขาวปวดประจำเดือน แล้วก็มดลูกหย่อนเจ็บหน่วงมดลูกคือภายใน 15 ข้อที่เดซี่ในโบชัวค่ะ พี่มีเกิน
อุ้ยเกิน
<laughs> เกิน 15 ข้อ
15 อีกเหรอ
ค่ะ
<laughs> เขามีกัน15ข้อนะคะ
ค่ะพี่มีเกินนั้นอีกค่ะ
อ๋อโอเคโอเค
บางอันมันออกสื่อไม่ได้
อ๋อโอเคได้ได้ค่ะ
<laughs> แล้วทีนี้พี่ก็สรรหาสมุนไพรทานมาหลายตัวแล้วค่ะ ทานมาหลายยี่ห้อแต่ว่าไม่อยากเปิดเผยเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าเราอยากดีขึ้น แล้วก็มาเจอเดซี่ เป็นสมุนไพรที่ตอบโจทย์พี่ได้มากๆเลย เมื่อก่อนพี่ ถ้ามาดูตอนนี้ก็เป็นคนที่ไม่ได้สวย แต่ถ้าดูย้อนก่อนไป อีก ไม่สวยกว่านี้อีก
อ๋อ
<laughs> คือทานเดซี่แล้วดีขึ้น
คือผิว ผิวคล้ำอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะผิวพรรณ
ผิวคล้ำหน้าเป็นสิวเป็นฝ้าบนใบหน้าพี่นี่ไม่มีพื้นที่ว่างให้อย่างอื่นเลย
ค่ะ อ๋อ อ๋อสิวมีแต่ผิวกับฝ้าใช่ไหมคะอ๋อโอเคโอเค
นอกจากสิวและฝ้า <laughs> ใช้ครีมมาหลายตัวก็ไม่หายค่ะ
ส
แต่ตอนนี้คือเดซี่สีส้มกระปุกเดียวเอาอยู่
อืมอืม จ้า
แล้วตอนนี้เริ่มทานสีชมพูแล้วค่ะเพื่อช่วยเรื่องผิวพรรณด้วยระบบเลือดด้วย
ค่ะ อืมค่ะ อืมแล้วหาซื้อได้ที่ไหนคะเนี่ย